สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เอามื้อนี้ชาวทุ่งไปกินกาแฟ นะครับ ไปกินกาแฟอยู่ร้านกาแฟ นะครับ ไปเห็นนม เรียกว่านมหยังเนี่ยท่านเรียกว่านมเบิดอายุท่านมามาขอซะสะดอก อย่าไปย่างเบิดอายุแล้วทิมด้วยท่านว่าโอ้ยบ่มัก เบิดอายุหรือบ่อายุเบิดอายุมักเบิดกับนมเนี่ยท่านมาขอซะท่านเขาก็เลยให้มานะครับ นี่ละเกือบครึ่งหมดแล้วเนาะ นะครับเป็นนมที่หมดอายุหมดสภาพแล้วมันก็คือบ่อยู่ในรูปเดิมแล้วนะครับ อ่ะ จากเบิดบ่เบิดแยกสั้นกันเลยพุ่นนะครับ แป้งอยู่ข้างล่างไขมันอยู่ข้างบนน้ำอยู่กลางนะครับนี่เป็นนมที่เบิดสภาพแล้วนะครับพี่น้องแต่ยังบ่ทันมีกลิ่นเหม็นนะครับยังมีกลิ่นของนมอยู่ นะพี่น้อง ซึ่งลักษณะนี้เกิดจากแบคทีเรียที่อยู่ในนมเองนะครับทำการย่อยสลายนะครับแยกสั้นแยก ส่วนนะครับซึ่งเป็นแบคทีเรียที่ติดมากับนมหรือที่อาศัยอยู่ในนมนั่นแหละนะครับบ่ได้มาจากข้างนอกนะครับ เอามาเฮ็ดหยังนมเบิดอายุนะครับเราจะเอามาทำฮอร์โมนสำหรับพืชนะครับเรียกว่าฮอร์โมนนม สดบ่ก็ฟังแต่ว่าเบิดอายุเนาะอาจจะบ่สด <laughs> นะครับโดยการเตรียมนมนะครับแล้วก็ น้ำตาลนะครับอ่าไผมีน้ำตาลทรายแดงก็ใส่น้ำตาลทรายแดงไผบ่มีก็ใส่กากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายธรรมดาก็ได้นะครับ แล้วก็ จุลินทรีย์นะครับแนะนำให้ใช้จุลินทรีย์กลุ่มที่ มี แบคทีเรียที่สามารถย่อยสลายไขมันได้นะครับ เช่น สารเร่งซูเปอร์พอดสอง หรือภาษากับ อี เอ็ม นะครับนี่ นะครับ วิธีการก็คือเอา เติมน้ำตาลลงไปนะครับ นมขนาด อยู่นี่ประมาณสามลิตรนะครับ นมขนาดสามลิตรนะครับ ใส่กากน้ำตาลลงไปสามช้อน สามช้อน สามช้อนโต๊ะนี่แหละนะครับกาวเนาะ ใส่ลงไปยังเพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์ให้จุลินทรีย์มีเหือมีแห้งในการย่อยสลายนมนะครับ ให้มันย่อยสลายเพราะว่าจะเป็นกากแป้งกาก ไขมันหรือโปรตีนหรือวิตามินแร่ธาตุแคลเซียมนี่ก็แล้วแต่ละที่อยู่ในนี่นะครับให้จุลินทรีย์มัน ย่อยออกมานะครับให้มันมาละลายอยู่กับน้ำนะครับ หลังจากเติมกากน้ำตาลลงไปแล้วก็คนนะครับให้กากน้ำตาลละลายนะครับ คนให้กากน้ำตาลละลาย เข้ากับนม อันนี้ในกรณีที่นมเป็นน้ำพี่น้องนะครับนมผงเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับแล้วก็นำไปใส่เกือบเบิดแล้ว นะครับเอาไปเป็นส่วนผสมของปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรผสม สูตรโตเร็วนะสูตรเร่งโตนะนะครับ นี่นะครับ สังเกตว่า ตกตะกอนแห้งนะครับพี่น้อง ถามว่านมเบิดอายุกินได้บ่นะครับถ้าเขาระบุขังกล้อง นะครับว่าเบิดวันที่เท่านั้นเท่านี้เช่นหมดวันที่เจ็ดนะครับ ก็หลังจากเบิดอายุไปหามือหกมือเนี่ยก็ยังกินได้อยู่นะถึงสิมีรสเปรี้ยวนิดๆแต่ก็บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่านั่นคือการย่อยสลายของแบคทีเรียที่ติดมากับนมเองนะครับ จะมีเอ่อกลุ่ม แบคทีเรียกลุ่ม อีหยังก็ล่ะ โปรไบโอติกพี่น้องนะครับ ยังเป็นประโยชน์ต่อร่างกายอยู่แต่ว่าถ้าเบิดอายุจน บ่อยู่ในสภาพที่เป็นนมคือเก่าแล้วคือจังตัวนี้นะครับกับบ่แนะนำให้กินเนาะนะครับอาจจะมีจุลินทรีย์ตัวอื่น ที่แฝงมาขี้ซ่าขี้ไส้ นะครับหรือมีกลิ่นเน่ากลิ่นเหม็นพิษแปลกไปจากกลิ่นของนม นะครับกับบ่เป็นไปกินหลังจากละลายกากน้ำตาลนี่แหละก็เติม จุลินทรีย์ลงไปเพื่อให้เขาย่อยสลายนมนะครับนะจะใส่จุลินทรีย์ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ เราถุงใส่ลงไปเลยนี่ พอ อันนี้เป็นจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ เวลาเก็บก็ต้องเก็บให้พ้นแสงแดดนะครับอย่าให้ถูกแสง แล้วก็ปิดฝาให้ สนิทนะครับอ่ะคนต่อไป นะครับคนขอให้คนเป็นทางเดียวได้ถ้าใส่จุลินทรีย์แหละนะครับ จะคนกลับ เป็นอย่างที่จุลินทรีย์วิน อ่าเรียบร้อยพี่น้องนะครับ นอกจากจะช่วยให้พืชเจริญเติบโตแข็งแรงดีแล้วไอ้เจ้าปุ๋ยหมักนมเนี่ยนะครับยังช่วยย่อยละลายหรือย่อยดินดาน ให้ล้วนซุยดินได้น้ำนะครับเนื่องจากว่า ในน้ำนมนะครับจะมีสารกลุ่มหนึ่งนะครับที่สามารถนำพาน้ำแทรกซึมเข้าสู่อนุภาคดินได้ดี หรือสาร surfactant ก็ได้นะครับพี่น้องนะครับเอาไปเป็น จุลินทรีย์ย่อยสลายดินดานก็ได้ขึ้นนะครับซึ่งชาวทุ่งเคยนำเสนอไปแล้วนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับพี่น้องปิดให้สนิทแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มทึบแสงนะครับปล่อยเขาทำงานอยู่นี่แหละนะครับ เจ็ดมือสิบหามือบ่เบิ่งนะครับเมื่อมีการย่อยสลายดีแยกสั้นชัดเจนตะกอนอาจจะมาอยู่ใต้ ข้างบนอาจจะเป็นน้ำใสอย่างสินะครับก็นำไปใส่ได้เลยโดยการกรองเอาแต่น้ำใสๆ ผสมน้ำนะครับในอัตราสี่ช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับฉีดพ่นช่วงเช้าๆนะครับ เป็นอาหารเสริมอาหารจานด่วนให้กับพืชก็ว่าได้นะครับพืชได้รับแล้วก็จะดูดเขาทางใบ นำไปเลี้ยงส่วนต่างๆตาม คุณสมบัติของ ธาตุต่างๆที่อยู่ในนม อาจจะมีพวกหลักๆก็มีพวกแคลเซียมไนโตรเจนไนโตรเจนได้จากการย่อยสลายของโปรตีนนะครับพี่น้อง เป็นกรดอะมิโนนะครับ ส่วนแคลเซียมก็มีในนมอยู่แล้วนะครับ เพราะว่านมนี่นะครับ แม่งัวนะมันกันมาจากไขกระดูกเลยนะครับมาเป็นนมนะครับจึงมีแคลเซียมมา สังเกตว่าช่วงระยะที่ให้นมลูกเนี่ยเพราะว่าจะงัวหรือคนนะครับ ร่างกายมักจะขาดแคลเซียม ขันเป็นคนเฮาก็อาจจะ เกิดฟันผุ นะครับขันเป็นงัวก็อาจจะเกิดโรคแขนขาลอย กระดูกผุมันนะนะครับ เพราะว่าขาดแคลเซียมนะครับ มันมาละลายอยู่ในนมในเบิดนะครับพี่น้อง อ่าเรียบร้อยสำหรับ ปุ๋ยอินทรีย์หมักน้ำนมหมดอายุ อ่ะนะครับผู้ใดมีนมเบิดอายุก็ อย่าไปเทถิ่มเด้อบัดนี้เด้ออย่าไปเทลงคลองอย่าไปสาดเข้าป่าอย่าไป โยนถิ่มนะครับนำมาใช้ประโยชน์ได้ยังนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ถึงบาง ขนาดว่า ออกกินตูตุแล้วก็ยังมีประโยชน์อยู่นะครับ โดยเฮาอาศัยจุลินทรีย์เป็นตัวย่อยสลายให้นะครับ เอาจุลินทรีย์ ที่มีคุณภาพสูงนี่แหละ Effective Microorganism นี่ให้เป็นตัวย่อยสลายนมนะครับ เมื่อกระบวนการย่อยสลายดีแล้วสิ้นสุดสิ้นสุดแล้วเฮาก็นำไปใช้ประโยชน์ได้ เป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับพี่น้องนะครับ หรือจะเอาไปเป็น จุลินทรีย์สำหรับ ย่อยสลายดินที่ดินแข็งดินแน่นดินทึบนะครับก็ได้คือกันนะครับ อ่าเรียบร้อยพี่น้องนะครับ จุลินทรีย์นมเดี๋ยว ได้ผลจะได้ประสิทธิภาพจะได้หาจังมารีวิวกันอีกเนาะนะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงแค่นี้สักก่อนบัดนี้ คลิปหน้าจะพอกันไหมฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับย้ำอย่าลืมนมเบิดอายุไม่ควรทิ้งนมหมดอายุยังมีประโยชน์ อย่าไปว่าโอ้ยสารนมเบิดอายุโอ้ยนมเบิดอายุแล้ว บ่ไหวดอกนมเบิดอายุแล้ว <laughs> หรือถ้าเห็นเขานั่งอยู่มีนมเบิดอายุบ่แถวเนี่ยนะจะไปบอกได้สุภาพสตรีอยู่หลายๆก็ถือค้อนเขาเอ้า นะครับนำมาใส่ประโยชน์ได้เนาะนะครับคลิปนี้เท่านี้สวัสดีครับ